นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เปิดบ้านทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 9 รูปนะคะจากวัดบึงทองหลางเนื่องจากในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 45 ปีในวันที่ 21 มิถุนายนพร้อมด้วยนายอนุสรณ์อมรฉัตรสามีและเด็กชายสุภเสกอมรฉัตรหรือว่าน้องไปนะคะบุตรชายที่บ้านพักบริเวณถนนเรียบทางด่วนรามอินทราซอยโยธินพัฒนา 3 ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาคอยรักษาความปลอดภัยบริเวณรอบบ้านพักเป็นจำนวนมาก โดยในวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้ใส่ชุดสีสันสดใสค่ะพร้อมตักบาตรปิ่นโตอาหารคาวหวานและชุดยาสามัญประจำบ้านรวมไปถึงดอกบัวด้วยสีหน้าที่แจ่มใสซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มีการเปิดบ้านให้กับสื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ โอกาสนี้นะคะเด็กชายสุภเสกได้มอบเปียโนกระดาษที่ทำด้วยตัวเองนะคะพร้อมกับเขียนคำอวยพรเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดนะคะให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์โดยเปิดเผยด้วยนะคะว่าใช้เวลาพับกว่า 2 ชั่วโมงพร้อมกับบอกว่าคุณแม่ชอบเปียโนนะคะเลยทำให้แต่ยังไม่ได้ใส่เพลงอะไรลงไปมีเพียงคำอวยพรนะคะที่ขอให้คุณแม่มีความสุขเป็นสาว 2,000 ปีบริหารบ้านเมืองอย่างราบรื่นและอยู่ในตำแหน่งนานๆขณะที่นายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่ารู้สึกปลื้มใจค่ะที่บุตรชายทำของขวัญให้
ที่
ทำนานไหมคะกว่าจะเสร็จ
นี่ครับ ก็2-3 ชั่วโมงครับ
โอ้คุณแม่ทราบไหมครับว่าแอบทำไว้ให้
อืมไม่ครับ
เขียนอะไรไว้ให้คุณแม่ครับในเปียโน
เขียนอะไรลูก
ก็ขอให้คุณแม่มี ขอให้คุณแม่ มีความสุขครับแล้วก็ขอให้คุณแม่สวยเป็นสาว2,000 ปีครับ
โอ้
แล้วก็ขอและ แต่ ขอ
โชว์กระดาษที่เขียนให้คุณแม่ได้ไหมคะ
คุณแม่อยาก
นี่ไงลูก
คือแล้วขอ
โชว์พี่ดูที่นี่เขาเขียนอยู่ในนี้
แล้วก็ขอให้คุณแม่ ขอให้คุณแม่บริหารบ้านเมืองได้ราบรื่นตลอดครับ
อื
อยู่ครบ 4 ปีเลยป่ะคะ
ม นี่คุณแม่มีสุขภาพด
โอ้ยมีเป็นสมุดเลย
ี คุณแม่
<laughs>
นี่
อืม
<laughs> ปลื้มค่ะภูมิใจค่ะได้ไหมลูกภูมิใจลูกทำให้แม่ใช่ไหม อืม ขอบคุณนะคะ